เฉียบขาดไปแล้วอาชีพเหรอหรือยังไงมีอาชีพด้วยเหรออาชีพครับ เดี๋ยวคุยกับดอนคิงนะฮะ แข่งปุ๊ก <laughs>
เยอะเหมือนกันนะ
ก็เดินโดนเยอะอยู่ครับ
ครับช่วงไหนช่วงไหน
ช่วงปลาย
อ่าเขามีหมัดมีศอกนะ ครับแล้วช่วงไหนที่เราเริ่มจะมั่นใจแล้วว่าเฮ้ยเอาอยู่ละ
ก็กลางหมดยก3ไปยก4ครับ
ครับมันเห็นอะไร
ก็เห็น
อืมวันนี้ก็แจ้งเกิดได้สำเร็จ
ครับ
นะครับมีเงินพิเศษอะไรจากใครไหม
ก็มีครับแต่ไม่รู้ว่ากี่บาทแต่ว่าก็
ครับจากใครบ้างอ่ะเอ่ยชื่อหน่อย
จากน้าอุดรครับ
ครับ
ครับน้าอุดรแต่ว่าคนอื่นยังไม่รู้ครับ
ร่างกายโอเคแล้วเข้าที่แล้ว
ครับที่เลยครับ
นะครับน้ำหนักที่ดีที่สุดของดอนคิงตอนนี้ประมาณสักเท่าไหร่ที่ชกได้
126ครับ
ร้อยเท่าไหร่นะ
126ครับ
26อ๋อวันนี้ปล่อยขึ้นมานิดนึง
ครับ126กำลังดีครับถ้า125มันบีบเกินไปครับ
แบบนี้โปรโมเตอร์ก็ขึ้นรายการต่อเนื่องได้เลย
ครับผม
มีตั้งเป้าหมายไว้ในใจไหมครับ
ก็ ตั้งใจจะไปพัฒนาจุดที่ยังบกพร่องครับ
ครับแล้ววันนี้เห็นอะไรที่ตัวเองบกพร่องบ้างวันนี้
ก็ความเร็วครับความมันช้าไปครับ ความเร็วแล้วก็ การบล็อกการป้องกันตัวแบบนี้ครับ
เรายังมีเหมือนกาดตกบางช่วงใช่ไหมคู่ชกเป็นไงบ้าง
ก็เข้ามาแข็งแรงครับมา ต่อยก็เกือบ
ต่อยหนักไหม
หนักครับ
ก็โดนหน้าสะบัด
โดนไปเยอะเหมือนกันครับ
แต่ทนอยู่ได้เนาะ
ทนได้วันนี้ วันนี้อยู่ได้
นะครับอยากจะขอบคุณใครบ้างที่ทำให้ดอนคิงมาถึงทุกวันนี้
ก็ ขอบคุณบางหน่วยแล้วก็พี่ๆ ทุกคนแล้วก็เสี่ยโบ๊ทอะไรครับที่ช่วยขึ้นรายการให้ครับ
ครับ
ขอบคุณครับจะพัฒนาให้ดีกว่าเดิมครับ
โอเค
พูดอะไรกับแฟนมวยทางบ้านหน่อยครับ
ก็ขอบคุณครับที่ช่วยเชียร์ไฟนี้แจ้งเกิดได้เลยครับ
โอเค
ขอบคุณทุกกำลังใจครับ
ครับ อ่ะ
มีความคล่องตัวมากกว่าไฟต์ก่อนนะ
มีแตกด้วยนี่
ดีขึ้นมาครับแต่ว่า
อืม
พอเขาเดินจับติดก็ โดน สู้เขาไม่ได้แล้ว
อืม
พอ
ถามจำได้ไหมครับว่าไฟต์ล่าสุดที่ชกแล้วไม่แตกชกกับใคร จำไม่ได้
พร้อมรบครับไฟล่าสุด
ใครนะ
พร้อมรบ
พร้อมรบไม่ไฟต์นั้นไม่แตกใช่ไหม
แตกก็แตกแทบทุกไฟครับ
อืม
นี่เป็นหลังเกมนะครับ
แล้วเป็นไงน้องชกทุกครั้งเนี่ยแลกเดือดแบบนี้ทุกครั้งเลย
เฉียบขาด
เรารู้สึกไงไหมก็ปกติ เป็นเรื่องเป็นบาดแผลของนักสู้
ดีที่ ไม่หล่น
ดีไม่หล่น อ่ะฝากอะไรถึงแฟนคลับ FC ที่รอติดตามแล้วก็เชียร์เราอยู่ครับน้อง
ช่วยเชียร์ผมสู้เต็มที่ทุกไฟครับ แล้วแค่ ถ้าฟันผมไม่นับไม่น็อกนี่ผมสู้เต็มที่ครับ
โอเคครับผมน้องสู้ต่อไปครับผมเป็นกำลังใจให้ครับ
เอาละ โอเค ขอบคุณครับ
เฉียบขาดป.พงษ์สว่างครับนี่แหละครับ